สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Mefong Channel นะครับช่วงนี้ผมห่างหายจากการลงคลิปไป สักประมาณ 4-5 วันแล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะที่ติดตามนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้แบบค่อนข้างยุ่งงานนิดนึงนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่งานหลักนะฮะมันค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะก็เลยไม่ได้ลงคลิปต้องขออภัยด้วยนะตอนนี้คลิปที่ตัดอยู่ก็จะเป็นคลิปเรื่องของ การ cover เพลงที่ทำให้เสียงมันชัดๆนะครับผมก็พยายามที่จะลองหลายๆรูปแบบอยู่นะฮะตอนนี้ก็พยายามจะ ลองหลายๆอย่างเพื่อให้เพื่อนๆที่งบน้อยๆนะครับมา ลองทำแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงๆนะครับผมก็ต้องอดใจรอนิดนึงนะสำหรับใครสาย cover เพลงนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมวันนี้เนี่ยออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเมื่อวานที่ผมโพสต์ลงไปใน Facebook นะฮะเกี่ยวกับเรื่องรายได้ของ YouTube นะฮะเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไม ทำ YouTube เนี่ยมันได้เงิน แบบ ซับน้อยๆไม่ดังเนี่ยนะฮะวันหนึ่งคนดูไม่เท่าไหร่เนี่ยมันได้เงินจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เมื่อวานก็โพสต์ออกไปให้ดูแล้วว่ามันได้เงินจริงๆนะครับซึ่งรายได้เดือนนี้ก็อย่างที่เห็นไปนะครับประมาณ 3,918 บาทนะครับต่อ1เดือนก็ถือว่าโอเคนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สำหรับช่องเล็กๆที่มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับผม ก็มี เพื่อนๆที่สนิทกันบ้างที่รู้จักกันบ้างนะฮะหรือว่าบางคนที่เป็นเพื่อนเป็นเฟรนกันใน Facebook เนี่ยก็มาทักถามนะครับว่า มันทำอย่างไรอะไรยังไงนะครับตอบง่ายๆเลยครับผมก็คือลงคลิปอย่างเดียวครับ ลงคลิปอย่างเดียวเลยนะฮะคลิปที่เป็น แนวทางของคุณเองนะครับลงคลิปไปเรื่อยๆนะแล้วก็ พยายามทำคลิปให้มันดีๆนะอย่างของผมตอนนี้ก็ทำหลังๆมาคุณภาพเริ่ม drop ลงไปนิดนึงนะด้วยความที่แบบลุกลี้ลุกลนทำแบบรีบๆนะไม่ได้แบบว่าใส่รายละเอียดนะเหมือนเมื่อก่อนก็คลิปอาจจะดู drop ๆไปนะครับแต่ว่าก็ต้องทำตามสภาพครับเพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปว่างานประจำมันค่อนข้างเยอะนะครับผมทีนี้ ในส่วนของการทำคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับอยากให้ได้เงินอะไรเงี้ยนะ มีหลายคนถามมาตรงๆนะครับเมื่อก่อนผมก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไม ยูทูบเบอร์เขาบอกไม่ได้ว่าแสนวิวมันได้กี่บาทนะได้ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะ จนแบบมาเจอกับตัวเองว่าคลิปหนึ่งเนี่ยแสนวิวเนี่ยมันได้ กี่บาทนะก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ซึ่ง มันสุ่มจริงๆนะครับไม่รู้ว่าใช้เกณฑ์อะไรในการคิดนะมันก็เลยไม่เท่ากันนะ เมื่อก่อนคิดว่ายูทูบเบอร์เขาบอกว่าเอ้ยโอ้โหเขาต้องหลอกเราแน่เลยเขาต้องแบบแสนวิวเขาต้องได้เงินแบบเยอะๆแน่เลยนะน่าจะแบบหลักหลายๆพันแน่นอนนะฮะ จริงๆแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะของผมเองเนี่ยได้ประมาณคลิป100,000วิวเนี่ยมันประมาณ 2,000 น่าจะได้ 2,000 กว่าบาทนิดๆนะ ก็ประมาณนี้นะผิดกฎเปล่าวะเนี่ย <laughs> ก็อย่างที่พูดไปเลยนะครับหลายคนพูดไปแล้วคงน่าจะไม่ผิดกฎอะไรนะ ก็ช่วงนี้นะครับต้องขอโทษ สำหรับคนที่กด Subscribe นะครับไม่ต้องห่วงนะผมยังไม่ได้ปิดช่องหนีไปไหนนะครับผมก็ยังคงทำเหมือนเดิมใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไหนสามารถสอบถามกันได้นะฮะเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคอมพิวเตอร์หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะฮะที่ผมทำคลิปอยู่ในเนื้อหาในคลิปของผมเนี่ยคุณสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะยินดีไปตอบนะครับผมอาจจะตอบช้านิดนึงช่วงนี้นะแต่ว่ารับรองว่าหลังจากที่ผมเสร็จสิ้นภารกิจ ตรงนี้นะครับไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับจะลงคลิปบ่อยๆเหมือนเดิมและเป็นคลิปที่มีประโยชน์แน่นอนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้จะออกมาพูดให้ทุกคนได้ฟังนะได้เข้าใจว่าเอ้ยทำไมมันหายไปว่าช่องมันจะปิดหรือเปล่าไม่ได้ปิดอะไรแต่อย่างใดนะ ช่องเราทำด้วย อยากได้เงินตอนแรกอะแต่ตอนนี้ก็ ความอยากได้เงินก็น้อยลงแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ได้เงินมาเดือนละประมาณสัก 3,000 โดยเฉลี่ยนะเดือนประมาณเกือบๆ100เหรียญก็มีนะฮะบางทีก็เกิน100เหรียญไปก็คือเฉลี่ยประมาณ100เหรียญแหละนะก็ถือว่าดีนะถือว่าดีนะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่เคยบอกว่าจะแจกของรางวัลนะผมก็ได้ทำการแจกไป แต่ว่าแจกกันแบบด้านนอกนะเพราะว่าคนไปร่วมกิจกรรมน้อยนิดนึงนะครับ แล้วก็คนที่ไปคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนั้นก็จะมีแต่เด็กนักเรียนผมก็ดำเนินการแจกไปเลยนะแต่ว่าเดี๋ยว คลิปที่แจกนั้นเดี๋ยวจะเอามาลงอีกทีนะครับโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมีภารกิจงานต่อนะฮะวันนี้ก็ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mefong Channel ด้วยนะครับผมใครเจอปัญหาอะไรสามารถสอบถามกันได้ เน้นย้ำนะครับผมอยากให้คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะเราจะได้เป็นสังคมแห่งการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ที่จริงจังจริงๆนะครับผมวันนี้ไปเลยนอนน้อยพูดไม่ค่อยถูกโอเคครับผมไปละสวัสดีครับ